สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่ที่เข้าตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากไลน์แอดของเราเหมือนเดิมครับพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์3คู่นะครับไปเริ่มที่เวลา 2:45 เกาโชซิราอิตาลีครับอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านเจอกับเวโรนาอูดิเนเซ่28 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะซามโดเรีย 1-0 นะครับวอลเลสคุมตรงกลางคู่กองหน้าเป็นเบโต้เล่นกับอิซักซักเซสเหมือนเดิมเจอกับเวโรนา12 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเลเช่มา 2-0 นะครับตัวหลักๆก็เควินลาซานยาดาโกลาซาวิดกองหน้าเป็นมิลานยูลิชนะครับเกมแรกอูดิเนเซ่บุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมอูดิเนเซ่เป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆอูดิเนเซ่เนี่ยเพิ่งจะกลับมาชนะนัดแรกในรอบ 10 เกมครับเจอกับเวโรนาอยู่ในโซนตกชั้นก็จริงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นนะครับชนะ 2 จาก 3 เกมหลังสุดผมว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับอูดิเนเซ่ครับมีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นเชียร์บอลรองอย่างเวโรนาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับไปที่เวลา 2:45 อีกคู่หนึ่งนะครับในฟุตบอลเอฟเอคัพอังกฤษรอบ 4 ครับดาร์บี้เคาน์ตี้อันดับ 4 จากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมอันดับ 16 จากพรีเมียร์ลีกนะครับดาร์บี้เนี่ยเพิ่งลงเล่นในเกมลีกบุกไปชนะพอร์ตเวลมา 1-0 2-1 นะครับมีตัวหลักๆที่เราพอคุ้นกันบ้างก็คอนเนอร์ฮูลาฮานครับมีเดวิดแม็กโกรดิกยืนหน้าเป้ารวมถึงเจมส์คอลลินนะครับฝั่งของเวสต์แฮมของเดวิดมอยลงเล่นในเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเอเวอร์ตันมา 2-0 นะครับจริงๆในบอลถ้วยรายการนี้เดวิดมอยก็ค่อนข้างเน้นนะครับดังนั้นผู้เล่นตัวหลักอย่างซูเชกดีแคนไรท์ปาเกต้าจารอดโมเวนมิเคลอันโตนิโอก็มีโอกาสลงเล่นนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2011 ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ก่อนเกมเวสต์แฮมบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆดาร์บี้เนี่ยไม่แพ้มา 19 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับท่านนับใน 90 นาทีแต่ว่าผมว่าเวสต์แฮมยังไงก็พอถึงรอบนี้แล้วมันก็เน้นอยู่แล้วนะครับก็มองแล้วดาร์บี้ไม่น่าต้านได้ครับผมว่าเวสต์แฮมน่าจะจัดเต็มจะบุกมาชนะคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับปิดท้ายที่เวลา 3:35 ครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสวิตเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านเจอกับชาเวสกิมาไรส์24 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับปอร์โต้ 0-1 นะครับโจต้าซินวาจับคู่กับอันเดซินวาครับฝั่งของชาเวส 22 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบาวิสต้ามา 1-1 นะครับโจนาธานมอนรอยหน้าเป้าเป็นจูนินโยครับเกมแรกวิตเรียกิมาไลบุกชนะ 1-0 นะครับก่อนเกมกิมาไรส์เป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆอยู่ในช่วงฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับไม่ชนะมา 4 เกมทั้ง 2 ทีมแต่ผมว่าเกมนี้กิมาไรส์น่าจะกลับมาคืนฟอร์มนะครับเล่นในบ้านจะเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเชียร์กิมาไรส์ได้นะครับสรุป 3 ทีมชอบไปที่เวโรนาเวสต์แฮมและวิตเรียกิมาไรส์และเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ